สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง ห้องพักแล้วนะคะ ที่โรงแรม อยู่ใกล้ๆกับ เซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลที่อยู่ติดกับ ประตูน้ำเนาะ โรงแรมนี้ก็ชื่อโรงแรมว่าอโนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าน่าอยู่แค่ไหน โอเคค่ะ วันนี้มารีวิวห้องพักกักตัว 14 วันที่กลับมาจากเยอรมันค่ะ มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เราเยอะแยะเลยอันนี้สำหรับให้เราซักผ้าเนาะจะมีแฟบน้ำยาล้างจานสบู่ แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้ค่ะโอ้โทษทีค่ะ นี่ค่ะ เนาะมารีวิว อุปกรณ์หรือ สิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้ 14 วัน เขาเตรียมไว้ให้เรา ผ้าเช็ดตัว ค่ะ กระดาษทิชชู่ นี่ค่ะ กระดาษทิชชู่ ถุง อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ถุงใส่อาหารจาก สายการบินเนาะค่ะ นี่เนาะห้องใหญ่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่เนาะตู้เสื้อผ้า มีรองเท้าให้ มีไม้กวาดให้ แล้วก็น้ำ3แพ็ค ห้องใหญ่ทีวีจอใหญ่ ค่ะ มารีวิวเนาะห้องพัก กักตัว 14 วันกลับจากเยอรมัน อยู่ติดกับเซ็นทรัลแถวแถว ประตูน้ำอะค่ะ นี่ค่ะ อยู่ติดกับนี้เนาะ จะเห็นเนาะตึก โอเคค่ะ วันนี้รีวิวห้องให้ทุกคนดู และไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องซีเรียสว่าจะกักตัวยังไง จะเป็นยังไง ไม่ต้องกลัวค่ะ อันนี้ Sukanya มารีวิว มา ทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูจะได้สบายใจเนาะเวลากักตัว อยู่คนเดียวค่ะเขาให้กักห้องละคน โอเคค่ะ เราก็กลับมาจากเยอรมันแล้วเนาะตอนนี้ ทุกคนก็สบายใจได้ หมดห่วง เขาบอกว่ามีอาหาร3มื้อให้เรา แล้วเราต้องวัดไข้ ทุกวันวันละ2เวลา โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารรายละเอียด ที่เรามาเข้าห้องแล้วเราก็อ่านรายละเอียดว่าเรา ข้อระเบียบนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้าง บนโต๊ะข้างๆทีวีเนาะ เขาก็จะมีเอกสารไว้ให้เราทำ แล้วก็รายการอาหาร เราก็หยิบมาดูนะคะ ที่ตัวนี้อันนี้ก็จะทำให้วิธีให้เรายิง QR code ของอันนี้เนาะมันจะมีอยู่3ใบ เอ้ย3มีใบนี้เนาะมีอยู่3 QR code เราต้อง สแกนทั้ง3อย่างค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระเบียบ ในการ กักกันเพื่อสังเกต เริ่มป่วยยังไงเรา มาถึงเราก็อ่านวิธีแล้วก็ เขาก็จะมีอันนี้เป็นใบ ให้เรา วัดไข้ตัวเองเนาะเพื่อส่งไปที่ คือรายงานนะคะรายงานทุกวันวันละ2ครั้ง ไปทางที่ ไลน์ค่ะ ถ่ายรูปเนาะส่งไปทางไลน์ก็คือไลน์ก็คืออันนี้ค่ะที่เรายิงมาเราก็ดูว่าเราจะส่งไปทางไหนเนาะ3 QR code นี้เราต้องมีค่ะเราต้องสแกนถ้าเรามาถึงโอเคค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารเนาะที่เรามาถึงเราก็อ่านเพราะความเข้าใจของเรา ในนี้ก็มีตู้เย็นค่ะ เนาะมีตู้เย็นไว้ให้เรามีแก้วน้ำ แล้วนี่คือถุง ประหลอดค่ะถุงวัดไข้เนาะเดี๋ยวเราดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะมีถุงแล้วก็มีเขามีปากกากระดาษให้เราพร้อมนี่ค่ะ คือกล่องประหลอดเนาะข้างในไว้วัดไข้ตัวเอง อันนี้ก็ เจลแอลกอฮอล์ ไว้ล้างมือ แล้วก็ ผ้าปิดจมูกแมส3อย่างในถุงนี้ ก็มีพร้อมให้เราเนาะ ส่วนอันนี้เราก็เอาไว้วัดไข้ตัวเอง วันละ2ครั้งเนาะ แล้วก็จดลงไปว่า เท่าไหร่2รอบค่ะ รอบเช้าก็10 โมง รอบบ่ายก็บ่าย 2 โมงแล้วก็ เขียนแล้วเราก็ ส่งไปทางไลน์ค่ะ ไปให้เขา ทุกวันค่ะจนครบ14วัน โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาบอกวิธีเนาะค่ะถ้าเกิดใคร ไม่เข้าใจก็ อ่าน รายละเอียดในกระดาษนี้เนาะที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วก็เปิดอ่านสักหน่อยเราจะได้เข้าใจละเอียดเนาะอ่านให้หมดเลย Sukanya มาถึง Sukanya อ่านหมดเลยค่ะ แต่พอดีแบตหมดเนาะก็ต้อง <laughs> ไปชาร์จแบตก่อนแล้วก็ เปิด Wi-Fi เข้า password เพื่อจะมี Wi-Fi แล้วก็เข้าไปสแกนอันนี้ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ กฎระเบียบ และอะไรที่เราอยากรู้เราก็อ่านในนี้ค่ะ มีบอกทุกอย่าง โอเคค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอที่ Sukanya ทำลงนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิป หวังว่าคงมีประโยชน์กับหลายๆคน แล้วก็ทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นว่าเราจะโดนกักตัวห้องพักอะไรจะเป็นยังไง Sukanya ก็พามาดูแล้วนะคะว่า ก็ดีค่ะ ห้องพักดี เราพักอยู่แค่คนเดียว เขาก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เราเนาะ เพื่อไว้ใช้ในเวลาจำเป็น 14 วัน ผงซักฟอก น้ำดื่ม โอเคดีค่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเนาะกับที่พัก พักตามรัฐบาลพักเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ เดี๋ยวลองดูตอนกลับว่าเขาจะให้เรากลับเองหรือยังไง อันนี้ Sukanya ก็ยังบอกไม่ได้เนาะ เดี๋ยว Sukanya จะบอกไปอีกทีนึงนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ